กดไลค์กด Subscribe ตรงล่างเนี้ยนะครับ
เสื้อปั่น Ultra Rider มีจำหน่ายแล้ว มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับ อ่ะมาที่คำถามนี้กันบ้างนะครับ ขอคำแนะนำ ว่าการปั่นจักรยานจะปั่นยังไงให้มีสุขภาพ และลดน้ำหนักได้ด้วย อ่ะสุขภาพดีกับลดน้ำหนักด้วยทำยังไงเล็ก
โอเควันนี้เดี๋ยว
อืม
ผมจะมา แชร์3ข้อ
อืมอืม
นะครับที่ผมจะแนะนำเบื้องต้นนะครับ
อืม อืม เดี๋ยวก่อนก่อนแชร์
1
ก่อนเล็กจะแชร์รบกวน พี่น้องที่เราอยู่หน้าจอ200กว่าท่านเนี่ยช่วยกันแชร์นะครับเพราะว่าวันนี้ เราจะมี RYU แจก10รางวัลนะครับสำหรับที่คนแชร์ก่อนนะครับและมีที่พักของโรงแรมวานิลาเรสซิเดนต์2คืนนะครับจำนวน2ท่าน12รางวัลนะครับ
10 รางวัล
อย่างแรกเลยต้องแชร์ก่อนนะครับ แชร์โอเคครับต่อไปครับเล็ก
ครับผมจะตอบในเรื่องที่ คนถามเยอะนะครับไอ้เรื่อง
อ่า อืม
ทำยังไงให้ปั่นและสุขภาพดีลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับผมจะมาแชร์3ข้อวันนี้นะครับข้อแรก เน้นไปที่โปรตีนครับโปรตีนเป็นหลักเพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้
อืม
ร่างกายอิ่มอาหาร
อื
ได้เร็วขึ้นนะครับ
ม
แล้วก็โปรตีนอ่ะจะทำให้กล้ามเนื้อเราอ่ะสมดุลแล้วก็มีคุณภาพที่ดี
อืมอืม
และก็ จะทำให้กล้ามเนื้อลีนลงครับแต่ต้องเน้นโปรตีนที่ว่าเป็นชนิด ไม่มีไขมันนะครับ
Isolate
อย่างเช่นไข่
อ๋อโอเค
อย่างเงี้ยครับไข่แล้วก็ เนื้อไก่ไม่ติดหนังนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นสำคัญเลยก็คือพวกปลานะครับปลาทูน่าแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แซลมอนก็จะมีโอเมก้า3ที่ดีนะครับ
อืมอืม
ครับผม ครับผมก็อยากให้นักปั่นเนี่ยโฟกัสใส่เรื่องโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตด้วย
อืมอืมอืม
นะครับแต่โปรตีนนี่เป็นตัวหลัก
อืมอืม
ครับผม
โอเคข้อต่อไป
ข้อ 2นี่ อันดับ2นี่ผมอยากจะแชร์ก็คือ บางคน จะชอบ โอ้อเล็กวันเนี้ย
อืม
ผม ไม่ได้กินผมกินน้อยครับผมกินผลไม้
อืม
มาประมาณ2โลแล้ว เป็น อะไรที่ผิดนะครับกินผลไม้ผมเองก็กินผลไม้น้อยมากนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ผลไม้มีน้ำตาลเยอะนะครับ
อืม
อย่างเช่นมีคนมาบอกผมโอ้วันนี้ผมกินมะม่วงไป2โลครับโอ้โห 2โลคุณกินทั้งน้ำตาลทั้งคาร์โบไฮเดรตเข้าไป
อืม อืม
คุณไม่ผอมหรอกครับแล้วก็อีกอย่าง
อืม
คุณไม่ได้สารอาหารที่ครบนะครับ
อืม
ผลไม้มีแค่น้ำตาลวิตามินแล้วก็แป้งนั่นเองครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ควรทานให้มันพอดี
ผมอยากให้เน้น ใช่ผมอยากให้เน้นไอ้พวก ผลไม้ที่หวานเกินไป อย่างเช่นมะม่วงครับ ช่วงนี้มะม่วงก็สุกเนาะมันก็หวานเกินไปนะครับ ทุเรียนนะครับ ไขมันเยอะ นะครับ สับปะรดเนี่ย น้ำตาลเยอะครับ อยากให้ไปเปลี่ยนเป็นกินพวกแบบ ผลไม้ แอปเปิลนะ ที่มีไฟเบอร์สูงนะครับ จะทำให้ร่างกายอิ่มอาหาร
ฝรั่งนะครับ
ฝรั่งด้วยครับฝรั่งนี่จะ น้ำตาลน้อยนะฮะกล้วยนะครับกล้วยนี่เป็นสำคัญเลยหนึ่งมาทำให้อิ่มนะครับ สารอาหารเยอะวิตามินเยอะโพแทสเซียมเยอะครับดีสำหรับนักปั่นเพราะว่า กล้วยนี่จะ เรื่องของ เป็นตะคริวน้อยลงครับช่วยเรื่องการตะคริวด้วยครับ
ครับโอเค
อันนี้ข้อที่2นะที่ผมอยากจะแชร์ข้อที่3นะครับก็คือ การอดอาหารที่ผิดนะครับ บางคนเนี่ยทำ fasting หรือว่าอะไรเนี่ยผมคิดว่ามัน ไม่ค่อย ดีสำหรับนักปั่นสักเท่าไหร่ครับ fasting นี่ผมจะให้ทำ ช่วงที่ว่าเราวันเรา recovery นะครับวันที่ว่าเราไม่ปั่นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมเห็นคน ชอบอดอาหารตอนเช้า วันนี้มีเซตโซน5นะครับ แต่ว่าไม่กินอะไรเลยนะครับไม่กินอะไรก็ออกไปปั่นไม่มีแรง แล้วก็มาบ่นว่าโอ้ซ้อมไม่ถึงนั่นแหละครับผมคุณอดอาหารนะครับ อดอาหารอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ร่างกาย เมตาบอลิซึมของเรานะครับเพี้ยนนะครับ ทำให้ร่างกายเราเนี่ย งงและไปสะสมไขมันในร่างกายมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำไม่อดแต่กินน้อยลงครับกินน้อยลงไม่ให้ร่างกายสับสน กับ
กระบวนการ
เผาผลาญถูกต้องครับผมและอันนี้ก็คือ3อย่างที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้ครับ
ก็คือเรื่องผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็ประมาณว่า1คือเน้นโปรตีน ในการกินเข้าไปเน้นโปรตีนกับพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ2คือผลไม้ ไม่ใช่ว่าอดอาหารแล้วกินแต่ผลไม้อย่างเดียว
ครับผม
กินได้แต่พอเหมาะ
ครับ
บางชนิดอย่างแอปเปิลฝรั่งนะครับ
ครับผม
ข้อที่3ก็คือ ห้ามอดอาหาร ใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะถ้าอดอาหารร่างกายมันจะจดจำว่า เราอยู่ โหมด survivor เหมือนแบบเราจะอดตายแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยบล็อกการเผาผลาญใช่ไหมให้ร่างกายมันอยู่
ใช่
ไหมครับ
มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยสะสมไขมันเพื่อไปเป็นตัวป้องกัน ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องหลอกร่างกายด้วยการกิน
กินนิดหน่อยครับ
เพื่อให้ร่างกายไม่งงเนาะ
ครับผม
โอเค